โฆษกรัฐบาลชี้แจงการโยกย้ายอธิบดี DSI เป็นการบริหารราชการปกติของกระทรวงยุติธรรม ไม่เกี่ยวข้องกับกรณีเข้าตรวจหมูเถื่อน นางสาวเกณิกา อุ่นจิต รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยว่า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติตามที่กระทรวงยุติธรรมเสนอ ขอแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนนโยบาย รวมถึงการบริหารราชการของกระทรวงยุติธรรมเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และเกิดประโยชน์แก่ทางราชการ ทั้งนี้โฆษกรัฐบาลยังกล่าวว่าการโยกย้ายครั้งนี้เป็นไปตามที่กระทรวงยุติธรรมเสนอ มิใช่การโยกย้ายกรณีพิเศษตามดำริของนายกรัฐมนตรีแต่อย่างใด ส่วนที่มีกระแสข่าวว่ามีการโยกย้ายเพราะไปตรวจค้นสำนักงานใหญ่ห้างค้าส่ง เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้นไม่เกี่ยวข้องกัน และตอนนี้นายกรัฐมนตรียังไม่มีอธิบดี DSI คนใหม่ในใจแต่อย่างใด ต้องรอพลตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้เสนอชื่อ ด้านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ชี้แจงเหตุโยกย้ายอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษออกจากตำแหน่งว่าเป็นเรื่องประสิทธิภาพการทำงาน เพราะทำงานไม่เร็วพอ ไม่เกี่ยวข้องกับกรณีใดเป็นพิเศษ